สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ วันนี้มาดูอาจารย์ซีฮูครับ
อาจารย์ตีรู้
โอ้ย
อาจารย์
ปั๊มน้ำเขาให้ซื้อใหม่ มาซ่อมใช้เอง
ช่วยประหยัดบริษัทไง
ดูดิเนี่ยมันบานขนาดไหน สมควรซื้อใหม่แล้ว วันนี้งานน้อยครับ
ไม่ใช่มันทู่เหมือนเมื่อกี้นะ
สักพักก็สู้
งานน้อยก็ซ่อมบำรุงโรงงานครับ นี่ผู้จัดการอนาคตครับ อโนเชาครับ อนาคตผู้การอุบลครับ
ลองนี้เมื่อกี้นี่มันใกล้แล้วนะ
นะ
เมื่อกี้เนี่ยมันใกล้แล้วของผมอ่ะแค่แต่ง
เอาเยอะลึกๆหน่อยเยอะๆหน่อยแต้มซะเยอะเลยอ่ะ
เอา สวัสดีกล้องหน่อยคุณวสันต์ วสันต์สร้อยพิสุทธิ์ เอ้ย ไม่มองกล้องเลย
ไปดิ
ไหน
เอาให้วสันต์
โอ้โหรวมเลยทีเนี้ย
สีดิ
ผมว่าแล้ว
เนี่ยต้องงี้แหละ
เนี่ยมานี่แหละไม่เป็นไรหรอกยัดมันจะยัด
เอารู้ไหม
แต่งแต่งไอ้พวกรูเก่าๆ
อันนี้
เออ
ข้อเหวี่ยงปั๊มน้ำครับ
ซื้ออย่างนี้ดิเครื่องทุ่นแรงอ่ะ
เขาเรียกอะไรกันเนี่ย
ฮะ
รู้เหรอ
รู้รู้จักรู้ ไม่รู้เขาเรียก
นี่ได้ไง
เป็นทุกอย่างนะครับจานเสื่อยนะ
รู้ไหม
ยังยัง
ไม่เป็นอย่างเดียวครับสับปะรดครับ
ยังเอาออก
หยอกๆนะครับ
เราจะทูผม
ตัดผมมาวสัน เดี๋ยวพี่ตัดให้
จะไว้ยาวจะไว้ยาว
เอา กฎบริษัทเขาห้ามไว้ผมยาวเดี๋ยวมันพันในโม่
โอ้จะบ้าเลย
ไม่เห็นเหรอ เขามีตัวอย่างให้ดูอยู่อ่ะ
เออไม่มีหรอก
ต้องเอาทุกรูเหรออาจารย์ โอ้ย
ฉันเอามาฟอกใหม่เนี่ย
รูเดียวก็พอแล้วมั้งเหนื่อยแล้ว <laughs> คนละรูพอ
นี่น่าจะไปบำรุงไอ้นู่นนะจะลายนะ
รถจอดบานเลยครับวันนี้ครับ ฟ้ามันครึ้มครับหน้างานก็ไม่สั่งครับปูนครับ
มันติดตุ่มแล้ว เออ
หน้าแดงแรงไม่ออกเว้ยจาน
ตรงนี้เหรอ
เอาคม ง่าย
อ้าวพิงเสาซอยแล้วผู้จัดการกู
มันได้กี่โลแล้วเนี่ยค้างกี่โล
โอ้เดียว
อ้าว ที่มา
ก็ฉันมัน
ทำนี่แต้มพอกเหรอพอกมาเหรอ
แต่งเอง
เหรอโอ้ยผมก็นึกว่ามาเอาเหลี่ยมเอาลายมันเฉยๆโอ้ยฝีมือนะเนี่ย
ก็ฉันฟอกแล้ว
สุดยอด
ฟอกแล้วก็ต้องเอาอันนี้มัน นั่นเก็บมา
เออเปิดอูเลยอาจารย์ <laughs> เออ
แล้วพวกนั่นเขาไม่มีงานทำ
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ ไอ้ผมก็นึกว่ามาทำให้มันใหญ่
มันกินจนเห็นว่ามันฟอก
เอ อ ออกตอนไหน
เช้า
เหรอ
เอาลอง เอาให้มันรวมเมื่อไหร่ตัวเมื่อกี้
อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอา
ซับสไครบ์ ด้วยครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมุมนี้